สองสาม
สวัสดีครับวันนี้เรามากิน KFC กันนะครับ
ไหนครับ มีอะไรบ้าง แนะนำหน่อย
มีไก่
นี่ไก่ต้นตำรับใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ครับมี
นี่ไก่ hot and spicy พูดสิ
มีไก่ hot and spicy
and spicy แล้วก็ไก่ต้นตำรับ
ใช่
แล้วก็นี่อะไรครับ
ซอสครับ
ซอสอะไรครับ
ซอสแม็กกี้
ซอสมะเขือเทศครับ
ซอสแม็กกี้
มะเขือเทศนี่อะไรครับ
โห
ไม่ใช่ <laughs> ที่กินอยู่เนี่ยครับ กินอะไรครับ คืออะไรครับ
ลูกอม
อ้าวไหนดีๆสิไหนบอกจะเอาลง YouTube กินอะไรครับ
เส้นฟ้าครับ
และในแก้วนี้คืออะไรครับ ไหนลองดื่มหน่อยครับ
น้ำ น้ำ
คืออะไรครับ น้ำเปล่าเหรอครับ
ไม่ใช่
จริงเหรอครับ ขอดูหน่อยที่ว่าเป็นน้ำเปล่าจริงหรือเปล่า น้ำเปล่าทำไมสีดำครับ
น้ำโค้ก
แล้วอะไรต่อ ไปเลย
แล้วก็วุ้น
พอพอแก้ผ้ามันลงไม่ได้หรอกนะ
แล้วก็นี่ครับผมงาน
คือรูปอะไรครับ
ผมงานที่ผมวาดเองครับ
เขาเรียกชื่อผลงานอะไรครับ
ภูเขาภูเขาแก้วครับ
เออแกแล้วมันไม่ใช่ถนนเหรอครับ
ไม่ใช่ครับนี่ก็ภูเขาเหมือนกันครับ
ไหนครับ โอ้ มีอะไรบ้างครับ อธิบายหน่อยครับ
มีป่ามีบ่อน้ำครับ
แล้วอะไรอีกครับ
มีภูเขาด้วยครับ
แล้วอะไรอีกครับ
พระอาทิตย์ก้อนเมฆ
เอาโชว์ผลงานหน่อยสิครับ ไม่ใช่เอาไว้ดูคนเดียวครับพระอาทิตย์ก้อนเมฆเอาเก็บดีๆครับ ไปเก็บครับ ปิดคลิปยังครับ
ยังครับ
มันมีอะไรอีกครับ
เสร็จแล้ว
ปิดคลิปสิ
ปิดคลิปเอง
ฝากอะไร
เดี๋ยววันนี้เราขอลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวอย่าลืมกดติดตามช่องคุณคน คนคูล
และกดอะไร
อย่าลืมกดติดตามช่องคุณคน
กด และ สับอะไร
subscribe ด้วยนะครับ
ครับ บ๊ายบาย